ตลอนยโสธรสองกะไร่สีสันกันค่ะ มาถึงยโสธรต้องได้กินไก่ย่างบ้านแคนกันนะคะ เป็นอาหารขึ้นชื่อที่ขายทั้งสองข้างทางถนนแจ้งสนิท ของบ้านดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้ว ห่างจากตัวจังหวัดยโสธรไปทางอุบลราชธานีสักประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร เอกลักษณ์ไก่ย่างบ้านแคน น่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วข่าปลาร้านี่ล่ะค่ะ รสชาตินัวไม่ซ้ำใครหากได้มายโสธรลองแวะมาซื้อชิมกันดูนะคะ อุ๊ยอุ๊ยร้านนี้รับคนละครึ่งเราชนะด้วย แวะร้านนี้ดูกันค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านไก่ย่างลืมไม่ลงค่ะ
อันนี้รับคนละครึ่งด้วยนะคะ ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวร้อยยี่สิบ
ตัวร้อยยี่สิบ
เพิ่งสุกใหม่ๆเลยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะร้านนั่งทานที่ร้านก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
นอกจากไก่ย่างมีอะไรอีกคะ
มีลาบผมต้มแซ่บมีลาบหมูปลาก็
ข้าวเหนียวอะไรพวกนี้โอเคค่ะ
ค่ะใช่
เดี๋ยวเราจะเอาไก่สองตัวนะคะ เอาเลือกให้ร้อนๆเลยค่ะ
เอาตัวนี้เนาะ
ค่ะ
สวยๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ลาบหมูแล้วก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียว นี่ค่ะ สิบบาทถูกมาก เห็นหนังอย่างเงี้ยเหมือนไก่กรอบของใช่
กรอบๆใช่ครับกรอบนอกนุ่มใน
อ่า
นู้นจะมีลุงอีกคนนึงทำสาขาสาม
อืม ค่ะ
อีกคนนึงอยู่คำเขื่อนแก้วครับ
อ๋อ อันนี้ขาย่างมาใช่ไหมคะ
ครับ
จะมาทำน้ำพริก
อันนี้แค่ตัวอย่าง
ตัวอย่างค่ะ
ค่ะแต่ยังไม่ไม่มี
ไม่มีเวลาทำครับ
วันมาค้าบูชาเมื่อวาน เอ่อ
ข้าวตอน บ่ายโมง
พ่อค้าแม่ค้าขายดีมากเลยนะคะ คนเยอะมาก ร้านนี้มีสิทธิ์คนละครึ่งด้วยนะคะ เราชนะมาใช้บริการได้เลยนะคะ
ครับเรายังไม่ลงสาขาสองครับ
ตรงข้ามวัด
ตรงข้ามวัดประชาเฉลิมเกียรติ
อ้อ เอกลักษณ์พิเศษไก่ย่างบ้านแคน ต้องน้ำจิ้มแจ่วข่าปลาร้า ลองมาดูวิธีทำกันค่ะ
อันนี้ค่ะอะไรคะ
อันนี้เป็นข่าใหญ่ทั่วไปครับข่าที่เขาขายตามตลาดข่าถ้าเป็นไปได้ก็เป็นข่าป่าครับต้นเล็กๆหัวเล็กๆครับมันจะหอมๆซะหน่อย
อืม ค่ะป่าต้นเล็กๆ ค่ะ
แต่เรานี่เป็นข่าที่เขาขายตามบ้านตามตลาดทั่วไป
อืม
เทียมก็เผาเพื่อความหอม
จริงๆเช้านี้ทางพ่อค้าแม่ค้าไม่ทันนะคะ อันนี้ทำให้เราเป็นพิเศษ หอมมากเลยค่ะ นี่แค่ได้กลิ่นนะคะเนี่ย
ซอยข่าเป็นแว่นเล็กๆเสร็จก็ใส่ลงในครกนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็โขลกเลย
ค่ะ
จะได้กำลังแขนซะหน่อย
อืม ปั่นได้ไหมคะ หรือไม่อร่อย
ปั่นก็ได้ค่ะได้
ปั่นปั่นเครื่อง
ปั่นมันจะคนละรสชาติกันได้อยู่
ค่ะ
ก็ ใส่หอม
อืม
หอมที่เราเผาไว้ ใส่ลงไป ใส่ลงไป โขลกไปเรื่อยๆให้มันแหลกละเอียด
เอาหยาบหรือละเอียด
เอาถ้าเป็นไปได้ก็ให้ละเอียดเลยครับ
อืม แล้วนี่นะคะ เดี๋ยวเอาปลาร้าใส่
ก็จะเอาปลาร้าใส่นะคะ
ปลาร้าสับ
<laughs>
บอก
ถ้าสุกเดี๋ยวค่อยไปทำนะคะ
ค่ะถ้าถ้าสุกนี้ก็ไปคั่วนะคะ แต่อันนี้เอ่ออย่างชาวบ้านโดยทั่วไปเขาก็ยังนิยมทานดิบกันอยู่นะคะ ก็อร่อยกันคนละรสชาติ ถ้าบางคนไม่ไม่ทานดิบก็เอาไปทำให้สุกร้อนนิดนึง นี่เลยค่ะหน้าตาน่าเอ็นดูแล้วค่ะเนี่ย
ประมาณนี้ก็ได้ครับ <laughs>
อย่างนี้เลยค่ะใช่เลยหน้ากาน่ากินน้ำปลานิดนึงค่ะ
ครับ
หนึ่ง
แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียก
แค่นี้ไม่ได้มีอะไรมาก
แต่อร่อย
<laughs> แต่อร่อยเพราะมีปลาร้าที่โดดเด่น นิดเดียว
มืออาชีพเลยค่ะ ซอยยิกเลย เราซอยนิดๆกลัวบาดมือ นี่ค่ะ
ถ้าทำขานะคะ
ค่ะ
รีบมาก <laughs> ทำให้พิเศษเลยนะเนี่ย
รีบมากค่ะ อันนี้พิเศษเลยค่ะ
พิเศษจ่ายนะเป็นจ่ายนะ
มามาประหลอกพ่อค้าแม่ค้านะคะ ขอแจ่วแจ่วน้ำพริกเนี่ย
ขอขอบคุณร้านลืมไม่ลงสาขาสองกับน้ำจิ้มแจ่วข่าที่ตำพิเศษให้นะคะ อ้อ เราจะยูเทิร์นรถไปซื้อไก่ย่างอีกร้านหนึ่งเพิ่ม ตามรอยคุณสตางค์ที่เคยได้รีวิวไว้ ไก่ย่างร้านแม่มนค่ะ
พี่เขาใจดีแถมน้ำให้มาด้วยค่ะ กลัวติดคอ นี่เรามาดูหลังหลังร้านเขานะคะ
ในข้างในก็บ้าน
มีแจ่ว
ข้างใน
นี่ค่ะ
นี่เจลเจล
เนี่ยอร่อยตรงนี้ค่ะ
เด็กอร่อยตรงนี้เลยค่ะ
จ้า
นี่ต้องไม่มน จันลูกน้องสองคนค่ะ
ค่ะ บ้านแคนเอกลักษณ์นะคะ ต้องน้ำจิ้มแจ่ว
จ้าจ้า นี่กำลังย่างร้อนๆเลยค่ะ
นี่ ย่างๆร้อนๆนี่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ
มา
ย่านนี้ไก่ย่างทั้งแถบเลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์
จ้า หมู่บ้านไก่ย่างค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่มนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เฮงเฮงปังปังขายดิบขายดีหมันหมานค่ะ
จ้าจ้า จ้าเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ได้ไก่ย่างบ้านแคนจากร้านลืมไม่ลงสาขาสองและร้านแม่มนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขับรถเข้าตัวเมืองกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับตลอนยโสธรสาม เที่ยวย่านเมืองเก่า บ้านสิงห์ท่า กับสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีส พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ